นี่เราจะมาฝึกความแยบยลในการเล่นโกดกลับมาอีกครั้ง ย่า เราจะไม่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ skill เหมือนเดิมป่ะ ไม่ได้เล่นมาเป็นแบบปีๆแล้วไอ้โหมด Ghost อ่ะ อุ้ยสัตว์ได้ไม่โดน โอ้ยเหี้ยปืนโคตรโกงอ่ะยิงกูสองนัดตายโอ้ โอ้ เพื่อน นายต้องล้างแค้นให้ข้า ไอ้สไนเกียนกลเจาะมันดิไอ้เหี้ยยืนหาคุยอะไรโอ้ ไอ้นายฟันมัน โอ้เออนั่นแหละงงงอ้าวงงงเดี๋ยวมันก็โดดมา ดูเอ้า โทษทีผมไม่เนียน ผมสายบู๊อ่ะผมจะเดินเดินวิ่งวิ่งตลอด เมื่อก่อนผมก็เล่นเฮ้ยโอ้โห เฝ้าระเบิดเว้ยไปเข้าท่อ นั่นแหละโอ้ยไม่ได้มันเห็นแล้ว ก็วิ่งสลั่นเลยนะเพื่อน ย่องไป ทำไมมันเหมือนไม่ได้ยินเสียงวะเดินโคตรลั่น อุ้ย เอานี่ทีมได้5แล้วเหรอมันจะจบแล้วนะเนี่ย ชนะ9ใช่ไหม นายเร็วๆดีอย่านานนั่นแหละเอ้ยเฮียพลาดได้ไงโอ้ ไอ้ห่ามึงจะแพ้อย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อน โดน โอ้มึงจะยืนนิ่งหาพ่อมึง
มีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
<laughs> ผมก็ไม่เฮียหรอกผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับไปวิจารณ์เขา มันไส้สันในไปเอาแม่งก่อน อุ้ย หนึ่งคิว ลงมาลงมา โอ้ยเอามันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กูคิดว่ามันอยู่หลังกำแพง โอ้ ใช้ได้อยู่ <laughs> รอมันมากู้นาย เฮียเหมือนรู้เลยอ่ะหันหน้าอย่างกับอะไร นั่นแหละ โอ้ยเฮียเอ้ย อู้ สั่นเว้ยหนาว รอมันกู้รอมันกู้ จิ้มดากแม่งเออ วิ่งเข้าท้อหาพี่ เฮ้ยมือสั่น เอาแบบกี้ขอโหดๆแบบกี้โหดกว่านี้ก็ดี เดินขวางหน้ากูไอ้ห่า ย่องสิพี่ เอ้ยมันอยู่ฐานโกดเว้ย นี่มึงฆ่ากูมึงฆ่ากู ในท่อนั้นมีไหมไม่มีนี่หว่าหลบอะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้วกู เพื่อน รออะไรอยู่เหรอ เรารอเป็นเพื่อนไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่โง่โง่โง่ ยิงแม่งก็ไม่โดน เง วางระเบิด
สำเร็จรีบมาป้องกัน
อยู่ไหนเอ่ย วางไหนใต้ท่อ อ๋อวางด้านล่างเฉียงๆ อุ้ย ทำไมจบง่ายอ่ะ ไหนบอกมึงอย่าไปไงเฮีย เฮ้ย เนี่ยเล่นคนน้อยๆมันหนุกครับมัน ไม่เครียดเท่าไหร่เล่นเยอะๆบางทีแม่งเจอโปรเนี่ยผมแบบรู้สึกเฮี้ยมาก ดูมือผมสั่น โอ้ยอีนาง โอ้ยเฮียเอ้ยไอ้มึงจะกระโดดทำไมกูจะฆ่าไอ้บาเลตอ่ะโอ้ กูก็ต้องวิ่งมาหาไอ้นี่เพราะไงก็ไม่รอดไอ้เอาไอ้โง่เนี่ย เต้นทำไม ไหนคนหนึ่งวางระเบิด ป้องปีกซ้ายด้วย นั่นแหละเอ้าเยี่ยทำไมไม่ฟันวะไม่เข้าใจแม่งวะ รอโอกาสดีๆหรือไม่เห็น โอ้ผมยังกากเลยอะ เฮ้ยหลุดเหรอโอ้ยเฮีย มันหลุดอะ หนึ่งตัว เฮ้ยอ้าวไม่ได้หลุดนี่หว่า นั่นแหละ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
รอบสุดท้ายกูต้องฆ่าให้ได้ สุดนี้ยศกะโหลกปะทะยศดาวนะครับมียศม่วงเสือกมาตัวหนึ่ง <laughs> มันเสือกอ๋อ เสือกได้ยินเสียงตีนเพื่อนตัวเอง โอ้บาเลตอยู่ในท่อ
ระเบิดหาย
ระเบิดหายด้วย โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ ทำไมรู้อ่ะ
ชัยชนะ
รอบสุดท้ายก็ไม่ให้กูโอ้ยแล้วออกทำไมอ่ะ เราจะชนะไงอ่ะ อ้าวเฮียติด ต้องรีบปิดเกมแล้ว
ป้องกันให้ถึงที่สุด
โดนระเบิดมาชัวร์เลยเฮียกูก็จะโดนคนแรก โอ้นั่นไงเต็มเต็ม ลงเข้าไปอย่าพึ่งสดมาก เหลือตัวเดียว เพื่อนวิ่งมาทางไหน เอาเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เอาจบแล้วโอ้เย่ <laughs> ทิ้งอาวุธเลยครับ ผมนี่ทิ้งอาวุธเลยครับเต้นให้ด้วยเอาเต้นทุบล่องหน เอาเข้ามาทำไม จบเป็นหนึ่งเกมครับโอเค